สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าอยากทำคลิปสั้นๆนะครับ คลิปคลิปนี้ขอทำคลิปเพื่อน้องคนนี้เลยนะครับ แล้วถ้าใครเป็นญาติพี่น้องเพื่อน หรือว่ารู้จักน้องคนนี้ช่วยติดต่อหลังไมค์หาจ่าหน่อยครับจ่าอยากจะติดตามน้องเขาตลอดไป ทุกคนก็รู้แต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่ารูปนี้คือใครน้องเขาคือใครน้องก็คือหนึ่งผู้โชคร้ายนะครับ ที่ไปเหยียบกับระเบิดเขมรที่ไปวางแอบวางซุ่มวางไว้แล้วน้องก็เกิดเหยียบขึ้นมา แล้วก็ทำให้การสูญเสียขาไปหนึ่งข้างนะครับ อัดคลิปครั้งนี้ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าอยากหล่ออยากดังหรือตามกระแสหรืออะไรนะครับไม่ใช่ครับ อัดคลิปตรงนี้เพราะเราเข้าใจ ในหัวอกของทหารผ่านศึกที่พิการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนจ่านะครับจ่าก็พิการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นพิการภายใน แล้วก็เป็นทหารที่เข้าไปในสงครามถึงสองสงครามและอยู่กับสงครามมานานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าใจความรู้สึกของเขา ช่วงนี้ก็อาจจะโอเคหน่อยนะครับ ก็มีกำลังใจมีแรงงานแรงเงินกำลังเงินหลายๆต่างๆนานาไหลมาเทมาเพื่อช่วยเหลือจุนเจือน้องนะครับ เราเข้าใจตรงนี้จุดนี้ดีว่ามันต้องเป็นมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ แต่จะอยากจะติดตามน้องไปและจะประเมินผลอีกที สองถึงสาม ปีจากนี้ เพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าอนาคตของน้องเนี่ย สองถึงสาม ปีเนี่ยภาพของการที่กองทัพจะมาเยียวยา หรือแม้กระทั่งรัฐบาลจะมาเยียวยาเนี่ยเรา เราก็เราก็ภาวนาว่ามันจะตลอดไป แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะตลอดไปไหม แต่ถ้าเราตลอดไปแล้ว กับขาขาดแล้วเดือนละ สามพัน มันก็ ไม่ไหวมั้งนะครับ เพราะว่าต้องกินต้องใช้ครอบครัวเขาเองก็เป็นเสาหลัก เป็นยังเด็กยังหนุ่มยังแน่นนะครับ ก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ ผมก็อยากจะใช้ในสมาคมของผมนะครับ ที่เป็นอยู่ก็คือทหารผ่านศึกอเมริกานะครับ พวกเราก็ช่วยเหลือจุนเจือน้องๆทหารต่างๆที่พิการนะครับ ที่อยู่ในกองทัพอเมริกา ผมก็จะพยายามเดินวิ่งเต้นทุกอย่างเพื่อไม่ให้น้องลำบาก และเพื่อไม่ให้น้องต้องเหมือน เหมือนว่าเขาเป็นภาระต่อสังคมไม่ใช่เลย จะไม่มีวันน้องเขาจะไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยจากผมนะ แล้วผมก็จะ make sure ว่า สองถึงสาม ปีอย่างนี้ไปดูซิว่าถ้าแต่ถ้ากองทัพยังเยียวยา รัฐบาลยังเยียวยาอยู่ ผมก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างน้องตลอด แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งแล้ว กองทัพเยียวยาแต่ไม่เพียงพอน้อยนิดจนเกินไปทำให้น้องเขาเครียดอะไรอย่างเงี้ย ผมเนี่ยจะยื่นมือเขาช่วยทันทีครับผมนะ มันมีลู่ทางอยู่แล้วทั้งไม่หางานให้น้องมา มาทำมาทำทีมกับผมมาอะไรเงี้ยทำงานกับผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะดูแลน้องเขาอย่างดีนะครับ ก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆญาติๆของน้องเขาถ้าใครรู้จักน้องเขา ติดต่อมาได้เลยครับ ผมก็อย่างที่ผมบอกนะผมก็เข้าใจหัวอกของน้องเขาเลย เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดนั้นเช่นกัน และเราจะไม่ทิ้งกัน เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้น้องได้ทำตามหน้าที่สมเกียรติแล้วครับ และก็ ขอบพระคุณนะครับจากใจจริงที่ทำหน้าที่ เต็มที่นะครับ แล้วก็ กล้าหาญมากๆนะครับ มันไม่ใช่เรื่องดีกับการสูญเสียแบบนี้แต่น้องก็ยังมีชีวิตอยู่และพี่จ่าก็อยากจะบอกไว้ว่า น้องชีวิตจะไม่ลำบากนะครับ ยังไงหวังว่าจะมีคนติดต่อมาแล้วพี่จ่าจะสามารถติดต่อน้องได้แล้วเดี๋ยวเรา ตอนนี้ก็อาจจะมีกระแสอะไรเข้ามาเยอะแยะนะครับมีทั้งเงินบริจาคมีคนไปเยี่ยมโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เก็บประสบการณ์นั้นไปแต่ จ่าพี่จ่าจะติดตามนะครับ สองสาม ปีสี่ปีจากนี้ห้าปีจากนี้ เมื่อกองทัพหรือรัฐบาล ไม่ ไม่ให้ในสิ่งที่น้องควรจะได้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่จ่าจะเข้าไปช่วยเองครับ วันนี้พี่จ่าขอสดุดีครับ สุดยอดครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับผม